รอบรั้วข่าวชาวไทยรัฐวิทยา ในวันพุธที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 110 บ้านชมพูพาน ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพ ในการจัดกิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับศูนย์อำนวยการเครือข่ายภูพานทอง ระหว่างวันที่ 20-21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ภายในงานมีพิธีเปิดการแข่งขัน โดยได้รับเกียรติจากนายบรรพต พิมพ์รส ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ ปฏิบัติหน้าที่ประธานศูนย์อำนวยการเครือข่ายภูพานทอง เป็นประธานในพิธี พร้อมกับคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และนักเรียน มีการจัดการแข่งขันทั้งหมด 6 กิจกรรม คือ 1. ภาพยนตร์สั้น ซอฟต์พาวเวอร์ สาขาภาพยนตร์ ละคร และซีรีส์ 2. การงานอาชีพ ซอฟต์พาวเวอร์ สาขาอาหาร สาขาออกแบบ สาขาศิลปะ 3. สุขศึกษาและพลศึกษา ซอฟต์พาวเวอร์ สาขากีฬา 4. ทัศนศิลป์ ซอฟต์พาวเวอร์ สาขาศิลปะ 5. การงานอาชีพ ซอฟต์พาวเวอร์ การจัดสวนถาดแบบแห้ง และ 6. ปฐมวัย และในวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 มีการจัดการแข่งขันทั้งหมด 3 กิจกรรม คือ 1. คอมพิวเตอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ สาขาเกม 2. ดนตรี ซอฟต์พาวเวอร์ สาขาดนตรี และ 3. หนังสือเล่มเล็ก ซอฟต์พาวเวอร์ สาขาหนังสือ ทั้งหมดนี้ รอบรั้วข่าว ชาวไทยรัฐวิทยา สวัสดีค่ะ